สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 10 พฤศจิกายน 2557 ค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนในทองคำวันนี้นะคะ ให้เสี่ยงซื้อระยะสั้นเมื่อราคาลงมายังโซนทองบาทละ 18,100 หรือ 1,160 ดอลลาร์ต่อออนซ์ และจำเป็นต้องพิจารณาค่าเงินบาทประกอบการลงทุน สำหรับแนวโน้มราคาทองคำในวันนี้นะคะ ราคาทองคำปรับตัวขึ้นอย่างมากเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา มีผลให้โมเมนตัมระยะสั้นกลับมาเป็นบวกในระยะสั้น เบื้องต้นประเมินแนวรับที่ทองบาทละ 18,200 หรือ 18,000 หรือ 1,167 หรือ 1,155 ดอลลาร์ต่อออนซ์ ขณะที่แนวต้านประเมินที่ทองบาทละ 18,400 หรือ 1,182 ดอลลาร์ต่อออนซ์ ราคาทองคำผันผวนค่อนข้างมาก โดยปรับตัวขึ้น 2.96 ดอลลาร์ต่อออนซ์ หลังจากในช่วงแรกถูกกดดันจากค่าเงินดอลลาร์สหรัฐที่ปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยดัชนีดอลลาร์ทำจุดสูงสุดในรอบ 4 ปีครึ่ง กดดันราคาทองคำให้อ่อนตัวลง ทำจุดต่ำสุดในบริเวณทองบาทละ 17,600 หรือ 1,130 ดอลลาร์ต่อออนซ์ก่อน ที่จะดีดตัวขึ้นจากตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตร ที่ออกมาต่ำกว่าที่คาดกันไว้ โดยอยู่ที่ระดับ 214,000 ตำแหน่ง ขณะที่คาดการไว้ถึง 235,000 ตำแหน่ง ทำให้ราคาทองคำกลับมาปิดในแดนบวกได้ในที่สุด ขณะที่กองทุน SPDR วันศุกร์ลดการถือครองลง 5.68 ตัน ตลอดทั้งสัปดาห์ลดไป 14.05 ตัน เบื้องต้นสัปดาห์นี้ยังคงต้องติดตามตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐประกอบการลงทุน สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจที่มีผลต่อราคาทองคำวันนี้นะคะ เวลา 4 โมงครึ่งมีดัชนีความเชื่อมั่นนักลงทุนยุโรป และอย่าลืมติดตามบุญครองพร Night Report ได้ในช่วงเวลาประมาณ 18 นาฬิกานะคะ แล้วกลับพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ